พุทธังบังตา สังฆังบังตา มึงดูมึงดู ยืนรอแล้ว
สวัสดีครับมาจาก
มึงจะรอดไหมเนี่ย
อะไรนะ
มึงจะรอดไหมข้างหน้าเนี่ย
กูว่านะ เดี๋ยวมึงเจอคาถากู พุทธังบังตา สังฆังบังตา มึงดูมึงดู ถ้าขัดได้ขั้นคาถาสังฆังบังตาแล้วกูว่ากูรอด เดี๋ยวมึงดู ฮะ เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว มันยืนรอแล้ว มึงว่ากูรอดปะ
กูว่ามึงไม่รอดว่ะ
พุทธังบังตา สังฆังบังตา
สวัสดีครับมาจากไหนกัน
มาจากร้อยเอ็ดครับ จะไปนนทบุรี น้องสาวรับปริญญา ครับผมขอบคุณครับ
มึงรอดได้ไงวะ
เฮ้ย มึงเชื่อกูยัง สังฆังบังตา บอกแล้ว ระดับผู้การน่ะ มึงดู นี่ เต็มบากูนี่ ยาวมันพลัดนี่ <laughs> อีกเยอะ <laughs>